แค่ครั้งเดียวนะคะ ตาเหี่ยวเลย เป็นตุ่มเล็กๆขนาดต่อมไขมันโตผิดปกติ ดังนั้นเราก็แก้ในเรื่องของง่ายนิดเดียวเอง อย่าเพิ่งเชื่อเชอรี่แบบว่าดูคลิปนี้จบไปเอามาทาพอกหน้าเลยก็ไม่ใช่นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ลี่มาพูดเรื่องของสกินแคร์นะคะ ที่ทารอบดวงตากันนะคะ ส่วนตัวเนี่ยลี่ก็อายุจะสี่สิบแล้วนะคะ อีกไม่กี่ปีก็จะสี่สิบแล้วนะคะ ยังไม่เคยศัลยกรรมหรือว่าฉีดโบท็อกอะไรใต้ตานะคะ ก็แบบสามารถที่จะแนะนำได้บ้างนะคะ เพราะว่าเราดูแลแบบวิถีธรรมชาติ ก่อนที่จะพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่ลี่ใช้หรือว่าแนะนำอะไรเนี่ย คือจะบอกว่ามันมีผลิตภัณฑ์อยู่ตัวหนึ่งที่ลี่เคยใช้แล้วมันทำให้ลี่อ่ะเป็นแบบเนี้ยนะผลิตภัณฑ์ตัวนั้นนะคะ ราคาเนี่ยเป็นหลักพันเลยนะคะหลอดเล็กมากหลอดประมาณนี้เป็นทรงเป็นหลอดแล้วก็เป็นกรีนทีซึ่งลี่จำยี่ห้อไม่ได้นะ แต่จะบอกว่าราคาหลอดแค่ไม่กี่กรัมนะราคาประมาณพันสอง พันสาม หรือพันห้าเลยอ่ะ เสียดายเงินมากนะคะ เพราะว่าทาแค่ครั้งเดียวนะคะ ตาเหี่ยวเลยค่ะลี่ไม่ได้แพ้ชาเขียวนะคะ แต่ไม่ทราบว่าในหลอดนั้นนะคะ มันผสมอะไรบ้างค่ะ เป็น eye cream ด้วยนะคะ ไม่ได้เป็นแบบครีมทาหน้านะคะ ดังนั้นเนี่ยการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีนะคะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับราคานะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาดูเรื่องของเนื้อของผลิตภัณฑ์กันก่อนนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันจะมีทั้งเนื้อแว็กแบบน้ำมันนะ เซรั่ม เนื้อครีมแบบนี้ค่ะ ซึ่งลี่ก็มีใช้สกินแคร์ที่เขาเคลมว่าบางผลิตภัณฑ์เขียนเลยว่าทาทั่วใบหน้าได้ อันที่สองคือดูเรื่องส่วนผสมของเขา เราต้องการเรื่องของความชุ่มชื้น ความกระจ่างใส เพราะอะไรคะ พอรอบดวงตาหมองคล้ำมันก็แต่งหน้าไม่สวย มันก็ทำให้ดูแก่ถ้าเป็นเรื่องของการให้ความชุ่มชื้น หรือว่า whitening ที่ผลัดผิวเพียงเล็กน้อยแล้วไม่ได้ห้ามว่าห้ามใช้บริเวณรอบดวงตา ตรงนี้ก็สามารถใช้ได้นะคะ แต่อย่าลืมทดสอบอาการแพ้ก่อน อย่าเพิ่งเชื่อเชอรี่แบบว่าดูคลิปนี้จบไปเอามาทาพอกหน้าเลยก็ไม่ใช่นะคะ ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าผิวหน้าของเรากับผิวรอบดวงตาเนี่ยความหนามันต่างกันนะคะ แต่หน้าลี่เนี่ยด้านมากค่ะ ถ้าเราไม่อยากจะซื้อ eye cream แพงๆหรืออะไรเงี้ยเราก็เลือกใช้แบบนี้ก็ได้ ถ้าลี่แนะนำนะคะลี่เคยใช้ eye cream ของ Artistry นะคะ ซึ่งราคาก็สูงอยู่เนาะ แล้วก็ปริมาณน้อยนะคะ แต่ถ้าใครแบบงบจำกัดเนี่ยก็แนะนำเป็นของฮิมาลายันนะคะ จะเป็นเนื้อครีมเข้มข้นใช้นิ้วเนี่ยค่ะ warm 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 นะคะ ถูถูถูผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็ค่อยๆกดเบาๆบนบนบนเอ่อบน ที่รอบดวงตาของเรานะคะลี่จะตบอย่างนี้ ตบข้างบน ตบข้างล่าง ถ้าเหมือนคนที่ไม่มีงบเนี่ยลี่ก็แนะนำตัวนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยลี่ซื้อมาจาก Big C นะคะ ราคา เจ็ดสิบเก้า หรือว่าตัวนี้เนี่ยลี่ได้ซื้อมาในราคา หนึ่งแถมหนึ่ง ซึ่งแถมคู่กับวิซีต้องต้องถามที่ Big C ก่อนว่าเขาแถมไหมเนาะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นไฮยาลูรอน เป็นเนื้อเจลใสๆ ซึ่งเขาเขียนว่า หลังจากทำความสะอาดผิวหน้าแล้วหยดเซรั่ม สองสาม หยดลูบไล้ทั่วทั้งหน้า นั่นก็หมายความว่าเขาไม่ได้ห้ามว่าห้ามทารอบดวงตาถูกไหมคะ เนื้อเขาก็จะใสๆตัวเนี้ยก็คือสามารถที่จะทาได้ ซึ่งทำให้ตาของเราเนี่ยค่ะดูแบบฟูขึ้นมานิดนึง ดังนั้นถ้าใครอยากใช้ของที่มันพรีเมียมเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วก็งบประมาณส่วนตัวเลยค่ะ คล้ายๆสาเหตุของการเกิดสิวเลยค่ะ เกิดจากอะไรได้บ้าง เกิดจากต่อมไขมันโตผิดปกติ หรือว่าต่อมเหงื่อเนี่ยค่ะทำงานผิดปกติทำให้เกิดการอุดตันนะคะ อาจจะเกิดจากการอุดตันของผลิตภัณฑ์ที่เป็นเครื่องสำอางที่เราใช้ใช้กัน สองก็คือใช้สกินแคร์ที่มีส่วนผสมของสารที่ก่อให้เกิดอาการอุดตัน อาจจะเกิดจากเรื่องของฮอร์โมนก็ได้ หรือว่าความผิดปกติของผิวหนัง ลองสังเกตดูนะคะ คนเอเชียที่มีผิวขาวอะเป็นสิวหินเนี่ยมีโอกาสเป็นมากกว่านั่นเอง อาการจะเป็นตุ่มเล็กๆขนาด หนึ่งถึงสาม มิลมักจะขึ้นรอบดวงตาไม่ก็ที่คอหรือว่าตามตัวตามคางอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็มีนะที่เป็นก้อนๆตรงนี้ค่ะ มันไม่ได้แบบมีอาการเจ็บอาการอะไรเลย แต่มันจะทำให้เกิดความไม่มั่นใจอะความขัดหูขัดตาไม่ชอบอะเข้าใจไหมคะ เออประมาณนั้นมากกว่าความน่ารำคาญเนาะ มาพูดถึงวิธีการรักษากันบ้างดีกว่าค่ะ เรียงไปจากง่ายจนถึงต้อง เสียเงินนะคะ หนึ่งก็คืออ่ะเรารู้แล้วว่ามันเกิดจากการอุดตันของต่อมเหงื่อ หรือว่าต่อมเนี่ยมันต่อมไขมันโตผิดปกติ แก้ได้เรื่องของการล้างหน้าให้นานขึ้น <laughs> ง่ายนิดเดียวเอง บางคนล้างหน้าปื๊ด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 คือเสร็จแล้ว ก็คือล้างแต่งหน้าหนึ่งชั่วโมงแต่ล้างหน้าหนึ่งนาทีมันก็ไม่ได้นะคะ เมคอัพรีมูเวอร์ หรือโฟมทั่วไปหรือสบู่เนี่ยค่ะ เราก็ลองใช้เวลา ให้นานขึ้นอีกสักนิดนึงนะคะ ต้องล้างหน้าละเมียดละไมให้ใส่ใจเขาสักนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะผิวรอบดวงตาตรงนี้ อ่าสมมุติว่ามันยังไม่หาย สมมุติว่าทุกคนทำหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะล้างหน้านานขึ้น ไม่ว่าจะบำรุงผิว ไม่ว่าจะเลือกผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีซิลิโคนแว็กหรือน้ำมันอะไรต่างๆ น้ำมันสังเคราะห์อะไรต่างๆ ที่ทำให้ผิวตรงนี้ค่ะมันอุดตันก็ยังไม่หายอีก ภายในสองอาทิตย์สองสัปดาห์ อย่าเพิ่งไปทำการลอกมัน คือฉันอยากให้มันหลุดออกไป ฉันต้องลอกออกไป ยิ่งลอกยิ่งสะอาด ยิ่งลอกยิ่งใส no ไม่แนะนำค่ะ มันแรงเกินไปสำหรับผิวบริเวณนี้ไม่แน่นะคะ คุณอาจจะได้ปัญหาผิวอย่างอื่นตามมาอีกค่ะ ตรงนี้บางมากเวอร์ กระดาษทิชชู่บางแล้วตรงนี้บางกว่าอีกค่ะ จะบอกว่าวันนั้นกันคิ้วให้ตัวเอง แล้วแบบเห็นคนนั้นอะ กันขนที่ใบหน้า อีนี่ใช้มีดโกนบาดอื้อโอ้โห เลือดออกเป็นแผลเลยค่ะ เนี่ยยังไม่หายเลย ยังเป็นรอยแผลเป็นยังเป็นขีดอยู่ตรงนี้เลย อย่านะคะทุกคน ไม่คุ้มเลยค่ะ ถ้าเกิดหน้าหงหน้าแหกหน้าเสียไป แล้วถ้าเกิดคุณทาตรงนี้ไปแล้ว มันลอกไปเป็นแผ่นคุณจะทำยังไงคะ อืม พักก่อน หยุดก่อน พักก่อน แม่บอกให้พักก่อน นอกจากสิวแล้วผิวคุณจะหายไปด้วยค่ะ เกินสองอาทิตย์แล้วเกินเดือนแล้วแบบทำทุกวิถีทางไม่ออก แต่บางคนอ่ะมันมีมาอยู่แล้วไงมันแล้วมันใหญ่ขึ้นใหญ่นะคะ ต้องให้แพทย์ช่วย ซึ่งแพทย์เนี่ยเขาจะมีเอ่อเครื่องไม้เครื่องมือที่ปลอดภัยกว่า แล้วก็เฉพาะเจาะจงกับผิวบริเวณนี้มากกว่า พยายามอย่าทำด้วยตัวเองอาจจะเสียเงินมากกว่า เสียง่าย เสียยาก เสียมาก เสียง่ายนะคะทุกคน ด้วยความรักและห่วงใยค่ะเอาละค่ะ ก็สำหรับวันนี้หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์นะคะ ว่าทุกคนจะได้ลองเอาไปลองปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตประจำวันตัวเองดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์มาข้างล่างนี้นะคะ อยากให้รีบพูดเรื่องอะไรแนะนำเรื่องอะไรสามารถบอกเข้ามาได้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามตรงนี้แล้วก็สั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้กดแจ้งเตือนแล้วก็ไม่พลาดการรับชมทุกคลิปค่ะ